เอาตีแล้วครับโอ้ยครับ
ดักด้วยหมัดเหมือนกันครับหยกเพชร กรรมการแยก
โอ้โห
ได้กันคนละชุดคนละช็อต ออกมาสร้างจังหวะเพชรใหม่เตะครับแม่
โอ้เตะเขาแต่เราเจ็บขาครับ
<laughs> มีฟ้องกรรมการด้วยครับ
อย่างนี้ก็มีด้วยครับ
แม่
เอา อะไรเนี่ย มันเป็นยังไงอ่ะเอา
เป็นชายเจ้าอารมณ์ซะด้วยนะครับ
มันเป็นยังไง
มีทั้งอารมณ์ดีมีอารมณ์ดุครับเพชรใหม่
เองมันคนไม่คือเขา ไอเรามันคนไม่คือเขาเอา
บวกหมัดโอ้ยหงายเก่งแล้วครับ
เอาลมลุกคลานครับ
จังหวะบวกหมัด โอ้เป็นนั้นว่าเพชรใหม่ศิษย์จอมยุทธบวกหมัดโป้งเดียวเล่นเอาหยกเพชรหงายท้องหงายไส้ชนะน็อกไป